ปวดข้อ ปวดเข่า เข่าติด เข่าบวม งอเข่าไม่ได้ เดินไปไหนมาไหนมีเสียงดังก๊อบแก๊บตลอดเวลา น้ำในไขข้อแห้ง แนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนเห็นผลตั้งแต่ชุดแรกที่ทาน ลูกค้าส่วนใหญ่ทานแล้วเห็นผลจึงบอกต่อ เพื่อเกิดความมั่นใจนะคะ ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าดีบูนของเราผลิตมามากกว่า 10 ปี การันตีด้วยยอดขาย 1 ล้านกล่องนะคะ ไม่ดีจริงผลิตภัณฑ์ดีบูนไม่ครองขนาดมานานขนาดนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่บัวลอยนะคะ ท่านทานดีบูนมาสัมภาษณ์ท่านนะคะ ว่าก่อนทานท่านเป็นยังไง สวัสดีค่ะพี่บัวลอยจ้ะก่อนทานนี้มีอาการแบบไหนคะ
สวัสดีค่ะ ก็ปวดหัวเข่ายืนนานก็ไม่ค่อยได้ แล้วเวลาเดินไปนี่หัวเข่ามันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเดินก้าวสองก้าวก๊อกแล้วเดินก้าวสองก้าวก๊อกแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางทีมันก็จะขาออกข้างๆไป
ค่ะ
แล้วก็นานบางทีก็ไอ้5-6 นาทีก็ถึงเข้ามาได้ถึงค่อยเดินออกไปได้ หมอว่าจะให้ผ่า แต่ไม่อยากผ่าก็เลยลองทานดีบูนก็เห็นเพื่อนแนะนำกินแล้วรู้สึกว่าดีก็เลยจะสั่งทานต่ออะไรอย่างนี้แหละ
แล้วตอนนี้หลังทานเป็นยังไงคะ
ดีขึ้นเยอะเดินไปก็ยืนนานก็ไม่ค่อยปวด
แล้วเสียงดังก๊อกแก๊ก
ก็น้อยลงไม่ค่อยมี
น้อยลงเนาะ ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็คือเสียงดังก็ลดลงเบาลงค่ะ
ลดลง ลดลงวันหนึ่งเนี่ยบางทีไม่มีเลย
มันมีอาการปวดเข่า ปวดเข่าแล้วก็เจ็บในข้อเข่า มันก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
คะ ค่ะ
มา2 ปีกว่า
ดูแลแบบไหนคะ
ก็กินยาแก้ปวดทั่วไป มันก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะทำยังไงถึงตัดสินใจมาทานดีบูนคะ
มีคนก็แนะนำก็เลยลองดู
ตอนแรกทานแบบไหนอยู่คะป้าเอื้อม
ทานแบบชง
แบบชงคือแบบนี้เนาะทานไปกี่กล่องคะป้าเอื้อม
2 กล่อง
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ตอนนี้ก็มาทานแบบแคปซูล
เดินเป็นยังไงบ้างคะ
หัวเข่าอาการหัวเข่าไอ
ไอ้ที่ดังก๊อบแก๊บ
้ มันหายไป
หายไปเลยเหรอคะป้าเอื้อม
หายไปค่ะ
แสดงว่าดีขึ้นเนาะตอนนี้ทานแบบเม็ดบำรุงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะป้าเอื้อม
ค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่พักหนึ่งแล้วก็ทดสอบทั้งวันนะ ปรากฏว่าก็รู้ว่าอ๋อนี่เราหายจากอาการเข่าเจ็บ แล้วนะ ผมชื่อบริพลนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับ อาการก่อนจะทำดีบูนเนี่ยเป็นอาการที่เกิดเข่าเสื่อมเนื่องจากการสะสมเรื้อรังที่เข่ารับน้ำหนักมากเกินไปมาต่อเนื่องหลายสิบปีนะเป็นคนที่น้ำหนักเกินเช้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถจะยืนได้ตามปกตินะข้อเข่าเนี่ยร้าวไปหมดนะบริเวณรอบๆสะบ้าแล้วก็บริเวณข้อพับด้านซ้ายเนี่ย ทำให้เดินไม่ได้เลยครับ เวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ได้ตามปกติกระย่องกระแย่งไปอย่างเงี้ยนะ แล้วจะขึ้นบันไดก็จะต้องโหนราวบันไดขึ้นไป เป็นเรื่องที่ลำบากมากกับชีวิตประจำวันนะ
ค่ะแล้วเมื่อได้ทานดีบูนนี่อาการเป็นยังไงบ้างคะ
3 วันแรกเป็นอาการที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ไม่เห็นชัดเจนนะ แต่เช้าวันที่4เนี่ยไม่ปวดร้าวเลย แล้วก็ลุกขึ้นมายืนบนเตียงได้ แล้วก็ตกใจมากว่าเอ้ยนี่เรามีอาการที่กลับไปสู่ปกติแล้วเหรอ แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ทดสอบทั้งวันนะ ปรากฏว่าก็รู้ว่าอ๋อนี่เราหายจากอาการเข่าเจ็บ แล้วนะ แล้วก็ตั้งใจเลยว่าโอ้มันน่าจะไปได้ดีกว่านี้อีก แล้วผมก็ตั้งใจที่จะทานต่อเนื่องนะฮะจนกระทั่งลงมาทานแบบผงดู ก็เพราะว่าอาการดีขึ้นมากจริงๆครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอายุย่างเข้า 60 ปีแล้วนะคะ ดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุ จากการขี่จักรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูน สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง ค่อยๆลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโคเลจินร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้ง2ตัวค่ะ ทั้งโคเลจินและดีบูน เมื่อการทานโคเลจินและดีบูนเกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกเนี่ยมันดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ย หายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณ3อาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติ และก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ หลังจากนั้นมาดิฉันก็ใช้ชีวิตต่อมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูนนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ย ในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะ อาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วย เพราะว่าสังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ยในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ยแต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูนเนี่ยมีปัญหามาก ข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะคะจะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเอง มั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก และทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีบูนหรือโคเลจินก็ตามเนี่ย เป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์คู่กันเลยค่ะถ้าเกิดเราทานแล้วเพื่อต้องการให้ได้เห็นผล และเห็นผลเฉียบพลันเลยนะคะสองตัวนี้ดีมาก อยากแนะนำให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหาอยู่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริง ๆ และสามารถทำให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ ถ้าให้คะแนนนะคะสำหรับดิฉันแล้ว 100% เลยค่ะ คะแนนเต็ม100ดิฉันให้100เลยค่ะ ดิฉันเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เห็นผลจากการทานจริงค่ะ ไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ต้องการแสวงหาสิ่งที่ดีสำหรับตัวเอง ขอให้เชื่อมั่นในดีบูนและโคเลจินเลยค่ะ ท่านจะได้ประสบความสำเร็จในการที่รักษาและซ่อมแซมร่างกายของท่านอย่างแน่นอน ขอยืนยันค่ะว่าทั้งโคเลจินและดีบูนนี้ดีจริงๆค่ะ
ยานี้กินดีมากเลย กินได้ประมาณ2 เดือนแล้ว ขาหัวเข่าตอนนี้หายปวด หัวเข่าเนี่ยปวดมาหลายปีแล้วรักษาอยู่ที่ฮ่องกงก็ไม่หาย กินยาซื้อยากินก็ไม่เบา มากินยาน้องมะตูมเนี่ย กินดีมากปาฏิหาริย์จริง ๆ ตอนนี้หัวเข่านะหายปวด วิ่งก็วิ่งได้ ขอบใจมากนะน้องมะตูมพี่นะขอบใจมากๆเลย ได้ยามากินเนี่ย หัวเข่าพี่หายตอนนี้ไม่ปวดแล้ว
เยี่ยมคุณยายทองนะคะ มาถามว่าอาการก่อนทานดีบูนคุณยายมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดเข่าเข่าตึง มันลงแข้งลงขา เวลาเดินเดินยากมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บขึ้นบันไดก็ยาก
ค่ะ
เวลาไปทำกับข้าวยืนนานก็ไม่ได้มันเข่าตึงงอขาก็ไม่ได้
ค่ะ หลังคุณยายทองทานดีบูนเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างคะทานแบบไหนคะตอนนี้
ทานแบบผงค่ะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
การเดินดังก๊อบแก๊บมีบ้างไหมคะ
มันก็หายไปแล้วค่ะ เวลาทานสองกล่องมันก็หายไม่ดังแล้ว เวลาเดินขึ้นบันไดเดินทำกับข้าว
คุณยายทานแบบนี้ใช่ไหมคะ1กล่องของเราเนี่ยนะคะมี5ซองค่ะให้คุณยายชงลองดูนะคะว่าเป็นยังไงชงดื่มกับน้ำอย่างนี้ทุกวันกินง่ายไหมคะคุณยายกินเป็นยังไงบ้างคะ
กินง่ายค่ะ
มีรสขมไหมคะมีรสชาติขมไหม
ไม่มีผง
กินเป็นยังไงคาวไหมคะ
ไม่คาวค่ะ
โอเคกินง่ายเนาะแบบนี้นะคะ
กินง่าย ทานง่ายค่ะ
ลองทานให้ดูเลยค่ะลูกค้าหลายคนนะคะถามเข้ามาว่าดีบูนรสชาติเป็นยังไงบอกเลยนะคะกลิ่นหอมอ่อนๆทานเลยค่ะไม่ขมไม่คาวนะคะไม่มีกลิ่นนะคะกลิ่นอ่อนๆทานง่ายทานเลยนะคะวันละ1ซองนะคะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะอันนี้เข้ากล่องที่เท่าไหร่คะคุณยาย
ของที่สามค่ะ
แนะนำดีบูนไหมคะสำหรับคนที่ดูอยู่อยากให้ทานไหมคะ
ใครเป็นนี้ปวดเข่างอเข่ายาก อยากให้ทานจะได้หายเหมือนยายค่ะ
ค่ะ
เหมือนยายทอง
ขอบคุณคุณยายสุขภาพแข็งแรง
กินแล้วมันดีขึ้นดีขึ้นเดินได้ ขึ้นบันไดได้อะไรได้ มันเดินไปไหนมาไหนได้ เดินเข้าห้องน้ำเองได้ เดินไปเข้าข้าวกินเองได้ทำนู่นนี่นั่นได้ ลูกเขยพาไปบ้านเขากำแพงไปเที่ยวมาไปเที่ยวบ้านเขากันเขาก็พาไปเที่ยวน้ำตกเขาก็ลงขึ้นเขา ลงไปเล่นน้ำที่น้ำตกกันอ้าวขึ้นปีนเขาก็ได้ไม่เจ็บขาอ้าวมันไม่เจ็บมันไม่เป็นน่ะเดินไปไหนก็ได้คล่องขึ้นสะพานลงสะพานลอยก็ขึ้นได้
หลังจากได้ชมประสบการณ์ผู้ใช้จริงแล้วลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าทานดีบูนของเราเห็นผลชัดเจนตั้งแต่กล่องแรกและมั่นใจได้เลยนะคะดีบูนของเรามีอย.รับรองการันตีด้วยยอดขาย1ล้านกล่องนะคะบริษัทเปิดจัดจำหน่ายมามากกว่า10ปีหากลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้หรือโทรเข้ามาปรึกษาอัมพรโดยตรงได้ที่เบอร์โทร 092-551-5153 เพื่อรับโปรโมชั่นแล้วโทรมานะคะยินดีให้คำปรึกษาค่ะขอบคุณมากค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนโดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา